สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปสวนผักกันค่ะ เตรียมตะกร้า ป้าจะเอาผักไปลงแต่อากาศมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เป็นไรภาพมันกลับไม่ได้เนี่ยกล้อง จะให้ดูผัก เอามาเพาะไว้ทางในบ้านมันเหลืองหมดแล้ว มันไม่ได้ลงสักทีไม่รู้ว่าจะไปลงแปลงจะตายหรือเปล่า อากาศก็ครึ้มๆจะกลับกล้องมันกลับไม่ได้นะดูผัก ต้นถั่ว เพราะว่าจะมันยาวเลื้อยหมดแล้ว จะไปลงแปลงแล้วกลัวมันอากาศคืนมันเย็น ว่าจะไปลงแล้วจะรอดไหมเนี่ย อากาศก็ฝนตกมากเลย ไม่รู้จะเดินไปครึ่งทางได้เดินกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ยชอบมากเลยนะดอกแอปเปิลนะเหมือนดอกไม้ ดอกแอปเปิลที่รั้วท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้ามันมืดครึ้มฝนเนี่ยป้าจะเดินไปสวนผักจะเดินไปได้มั้ยไปเดินไปกลางทางเดินไปเลาะๆก่อนนะเดินไม่ถึงก็เดินกลับมาใหม่ Hello. Morning. Not very good enough raining every day.
Pardon?
Raining every day. <laughs> ค่ะมาเดินดูข้างบ้านนี้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเดินไม่ถึงสวนผักก็คงเดินข้างบ้านนี้แหละค่ะพาชมวิว วิวตรงนี้ก็ถ่ายบ่อยแล้วแต่พูดถึงว่าเนาะมันก็คลาสสิกดีนะเพราะว่าก็เป็นอิฐนะเขาไม่ต้องทาสีเลยก็ลองคิดดู เป็นอิฐพูดถึงว่าถ้ามันปลูกบ้านเป็นอิฐอย่างเงี้ยมันก็ดีอย่างนะคะ คือว่ามันไม่ได้ทาสีมันไม่ได้ทาสีมันก็คือจะเหมือน มันก็จะเหมือนอย่างเงี้ย คือกี่ปีมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ป้ายรถเมล์ข้างบ้านป้าก็จะอยู่ ป้ายรถเมล์ก็เป็นป้ายธรรมดาถ่ายมองไม่เห็น เพราะว่าเมื่อกี้นี่กล้องอันนี้ ตอนแรกมันกลับไม่ได้เลย มองไม่เห็น เดี๋ยวพาไปเดินตู้ไปรษณีย์ประเทศอังกฤษที่มันเป็นยังไง ตู้ไปรษณีย์แถวบ้านนะคะ เหมือนเรามาส่งจดหมาย ไม่ได้เดินไปสวนผักนะ จะเดินไปสวนผักแต่ฝนนะพูดวนไปวนมาแต่ฝนมันมาตั้งแต่จะต้องเดินกลับบ้าน แล้วขับรถไปดู ก่อนจะถึงตู้ไปรษณีย์จะให้ดูต้นไม้ต้นนี้ มันต้นอะไรมันสวยดี ต้นไม้เนี่ย ต้นมันเล็กๆนะแต่ดอกมันสวยมากเลย ก็ไม่รู้มันกันว่าต้นอะไรเดี๋ยวต้องไปถามลุง ป้าก็อยู่นี่นานป้าก็ไม่ได้ว่ารู้ต้นไม้เขาทุกต้นว่าต้นอะไรชื่ออะไรนะ ดอกมันสวยตระกูลเชอร์รี่หรือเปล่าเนี่ย เชอร์รี่มันก็จะมีสองอย่างคือเชอร์รี่ ที่สำหรับเป็นลูกเชอร์รี่ต้นเชอร์รี่ที่มันออกดอกเหลืองๆเหมือนซากุระนะ ให้ดูแถบนี้ต้นไม้ใหญ่ๆ ของข้างบ้าน เดินวนมาดูตู้ไปรษณีย์ ตู้ไปรษณีย์ ถ้าป้ามาส่งจดหมายอะไรเนี่ยก็จะมาส่ง ตู้เล็ก มันจะตู้ไม่ใหญ่เท่า ก็มาส่งเนี่ยจดหมายส่งอะไร ก็เดินออกมาประตูหน้าบ้านเดินมานิดนึงก็ถึง ไม่ไกล นะคะนี่รอบๆบ้านป้านะคะ พูดถึงว่าทุกบ้านเขาปลูกด้วยอิฐด้วยอะไรหมด อันนี้อีกฝั่งถนนหนึ่ง จะเป็นบ้านติดกัน มันปลูกด้วยอิฐด้วยอะไรหมดมันก็จะดีอย่างหนึ่งคือ กี่ปีมันก็ไม่ต้องทาสีมันก็จะเหมือนเดิมมันก็จะสะอาดอย่างนี้ แต่เป็นบ้านเราก็คือว่าเราทาสีเราทำ อะไรเนี่ยมันก็4 ปี 5 ปีมันก็เก่ามันก็ หมองมันก็ไม่สวย อันนี้กี่ปีก็เหมือนเดิม ดอกไม้ บ้านป้าอยู่มีถนนคนแล้วก็มาขี่จักรยาน อยู่ริมถนน Morning. When you go Runner bean?
What?
When you go runner bean?
In the week. You can take them in.
Oh, no. Oh, thank you.
That's the new bit, all right?
I ask you when you go runner bean in the allotment.
You
When?
when? I don't know.
Because I want to go today, okay.
You want what, sorry?
I want to put runner bean today, okay.
You want to put what in?
Runner bean.
Runner beans? No, too cold.
Oh,
Yeah.
not now.
If it's going to be frosty at night, then it'll burn them bad.
Okay.
Probably
End the month.
the end of the month, yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you for it. When you have time.
Yeah, one night in the week it'll be.
Okay.
Yeah.
Okay, thank you.
Yeah, my runner beans are only that high at the moment.
I buy in the garden center. I not do this one. I not go myself.
You ain't growing your own this year, no? All right.
Okay, thank
You prick out them tomatoes?
Tomato I have it, your
Yeah.
yeah. I have to do it in the month same thing.
All right.
Put it in the month. Thank you.
All right.
Thank you. อันนี้ก็บ้านป้าอ้อมนะคะ ในข้างบ้าน จะให้เขามาทำไอ้รางน้ำฝน ถามเขาว่าจะเอาถั่วไปลงตอนไหนเขาบอกว่าไม่น่าจะไปลงตอนนี้ใส่เก็บข้าวก่อน ป้าว่าจะไปสวนผักคงไม่ได้ไป เพราะว่าเขาบอกว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้มากกว่า ถ้าตอนเนี้ย เดี๋ยวกลางคืนมันจะเป็นน้ำแข็งมันจะตาย นะคะ ก็เลย ถ่ายคลิปเดินรอบๆบ้าน เอาของมาเก็บของในห้องเก็บของ เป็นห้องเก็บของนะคะ ห้องเก็บของแต่ บางทีก็ เข้ามานอนในห้องเก็บของ <laughs> ว้าว งั้นแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผลสุดท้ายไม่ได้ไป ปลูกถั่วนะคะ คือว่า มันจะเย็นกลางคืน